สบายดีทุกคนมา เอาหน่อไม้นำ MaeBie Family เด้อทุกคน พามาเอาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะทุกคนเนาะ นี่หน่อบักใหญ่ๆทุกคน ได้หนึ่งหน่อ สองหน่อ พุ่นลูก ได้สองหน่อแล้วทุกคน โอ้ยเนาะ สาม หน่อ สี่หน่อ โอ้ นี่ทุกคน ห้าหน่อ ขึ้นไปพุ่นลูก ขึ้นไปทางนั้นเอ้ยได้ได้เอานอนนี่ก่อนเนาะ นี่เอานอนนี่อีก เห็นปะ
เห็นแล้ว
อืม คนนอบักง่าย มา เอานอนนั่นนอนใหญ่ๆ โอ้ดิ ตัวนี้ นี่ยับไปยับไปโอ้ถ่ายอยู่คนก็ได้หรอก นี่ นอนนี่ป้าป้าเอาบ่
เอาโลด
เอาเลยเนาะ
แม่น
นี่ทุกคน มาไม่เอานอขึ้น นี่ เอานอนง่ายๆนี่ทุกคน อืม คนนอนง่ายง่ายทุกคน ทางนี้อีกเนาะ แบบนี้เนาะ
แม่น
โอ้
ความว่าใหญ่เนาะ ว้า
โอ้ทุกคน
ว
นี่แท้ไงวะ <laughs> เฮ้ย โอ้ยคันคันคัน คันหมด อีกนอนหนึ่ง เออ โอ้ทุกคน ได้หลายเนาะ ก่อเดียวนี้ได้จักนอเนาะ ยังอยู่เนาะเอาบ่หมดป้าให้เพิ่นใหญ่เนาะ เพิ่นใหญ่แล้วจึงเอาเนาะทุกคนเนาะ นี่ นี่น้องนี่จะเอาเลยนี่ อ้ากอเดียวนี่ได้จากนอนี่ทุกคน มาเบิ่งเด้อ หนึ่งนอ สองสามสี่ ห้า หก เจ็ดนอ อยู่บนนี้นะเจ็ดนอ แปดนอทุกคน เก้านอ สิบนอ ป้าตัวนี้ทุกคน สิบนอสิบเอ็ดนอ สิบสองนอทุกคน ได้หน่อไม้สิบสองนอ เบิ่งหน่อไม้นี่ สิบสองนอทุกคน อ้า ก่อเดียวนี้ได้สิบสองนอทุกคน บ๊ายบาย